เพลงเป็นไปไม่ได้ เป็นเพลงที่ฮิตที่สุดของอาต้อยนะครับ ชื่อเพลงนี้มาจากชื่อวง The Impossible ที่แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ที่ผมจะร้องเพลงนี้ให้เพราะเหมือนที่อาต้อยร้อง แต่คืนนี้ ผมจะทำสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้เพื่ออาต้อยครับ ถ้าฉันมีสิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบ ลิ้น สิบปากจะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอเป็นเสียงเดียว ถ้าฉันมี20ตาอย่างทศกัณฐ์20ตา ของฉันจะมองเธอไม่เหลียว20แขน จะสวมกอด สอดเธอผู้เดียว20สีดา อย่ามาเกี่ยวไม่แลเลี้ยวมอง ผมอาจจะร้องเพลงไม่เก่งนะครับ แต่ว่าทุกๆครั้ง ผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับ แต่ฉันมี หน้าเดียวสีเสียวทุกทน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่ง ลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจะพยอง ว่าฉันปองเธอแม้เงา และ ฉันมี ตาคู่เดียวและเลี้ยวเมียงมอง อีกหนึ่งสองของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจากสวงหรือจะร่วงสู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเศร้า เศร้าลำเค็ญเป็นไปไม่ได้
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าพอจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันฮะโซ่ V1 ครับ ต้องถามพี่ไก่แหละครับว่า โซ่ร้องเพลงพอจะมีความเป็นไปได้บ้างหรือเปล่าครับ
ครับ ตอนแรกที่ทราบว่าโจได้รับโจทย์เป็นไปไม่ได้เนี่ยนะครับพี่ก็ต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน นะครับคิดว่าตายแน่ๆเลย แต่ผิดคาดนะวันนี้ นะครับ พูดในแง่พัฒนาก่อนในแง่พัฒนานี่ก้าวกระโดดมากจริงๆนะวันนี้ทำแสดงให้เห็นถึง ความพยายามของเรามีสติหลายอย่างเมื่อเทียบกับวีคแรกนี่มัน ฟ้ากับเหวทีเดียวนะฮะ ตอนพูดเปิดก็ดีคำพูดดีนะครับทำให้มีชัยไปกว่าครึ่งทีเดียวทั้งออกตัวด้วยทั้งแบบว่าบอกถึงความพยายามของตัวเองด้วย เปิดเสียงร้องเปิดมาคำแรกดีมากมันทำให้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับพอถัดมาหลังๆเริ่มเป๋แล้วนะนิดหน่อย แล้วก็ตอนช่วงท่อนสูงมันจะมีปัญหานิดหน่อยก็คือว่าเนื่องจากเราไม่ใช่เป็นคนที่เก่งทางด้านร้องเพลงเทคนิคมากมายนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราไปร้องเสียงสูงเนี่ยมันจะเกร็งแล้วมันก็จะดันไม่ค่อยถึงมันอาจจะมีแบบโพร่งออกมาบ้างความเพ้อ อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าโดยรวมๆพี่ว่าเราสามารถควบคุมมันได้ดีนะครับ ในเรื่องของอารมณ์ก็พยายามทำออกมาได้ดีคือพี่รู้สึกได้อะถึงความพยายามแล้วก็สิ่งที่เราต้องการนำเสนอกับบทเพลงนี้นะครับมีนิดนึงเรื่องของหน้าตาบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงว่า เราอาจจะละห้อยเกินไปอะนะ มันก็ห้อยหมดทั้งตาห้อย แล้วก็ปากห้อยด้วย แต่อันนี้ปรับปรุงได้ครับมันจะพัฒนาไปเองตาม ประสบการณ์ของเราที่อยู่บนเวทีนะครับก็วันนี้ทำได้ดีนะครับขอให้โชคดีครับโซ่
ขอบคุณครับ พี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องโซ่
สวัสดีครับ
พี่จะบอกว่าสิ่งที่น้องโซ่พูดตอนขึ้นต้นเพลงเนี่ยนะครับ เป็นจิตวิทยาที่ดีมากทุกคนเชียร์น้องโซ่100%เลยนะครับผม ทุกๆคนเป็นห่วงนะครับสำหรับเพลงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่อย่างที่พี่ไก่บอกทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มากสุดยอดนะครับถือว่ามีพัฒนาการสูงมากๆนะครับผม ไอ้เรื่องมีเพี้ยนปลิ้นเปลิ้นบ้างอันนั้นก็เป็นธรรมชาติของโซ่อยู่แล้วนะครับทุกคนทราบดีนะครับส่วนหนึ่งที่ หลายคนสังเกตเห็นก็คือเราอินไปกับเพลงนะครับเข้าใจเนื้อหาประมาณหนึ่งจนกระทั่งได้ร้องในสิ่งที่ตัวเองคิดออกมานะครับ นั่นคือ สวมกอดสอดเธอผู้เดียวนะครับ คือพี่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวแบบนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะครับในที่นี้น้องโซ่กำลังจริงๆเนื้อเพลงที่ถูกก็ สวมสอดกอดเธอผู้เดียวนะครับแต่ว่าสิ่งที่น้องโซ่ร้องออกไปคือสวมกอดสอดเธอผู้เดียว ในที่นี้หลายคนอาจจะคิดไปต่างๆนานาแต่ความเป็นจริงแล้ว สวมกอดเพื่อนๆ AF นะครับแล้วก็สอดระหว่างเธอเนี่ยไปด้วยอีกคนหนึ่งผู้เดียวเพื่อจะไป Impact Arena นะครับ ขอให้เข้าใจในสิ่งที่น้องโซ่พยายามจะสื่อสาร แต่คราวต่อไปก็ท่องเนื้อให้ดีๆแล้วกันขอให้โชคดีครับโซ่
ขอบคุณครับพี่แมวครับ
โซ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ตอนแรกพี่ก็เชียร์โซ่มากเลยนะครับว่ามันเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปได้แล้วโซ่ แต่พอสอดเธอผู้เดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็โซ่ต้องมีสตินะครับต้องตั้งเขาเรียกว่ามีสมาธิในการซ้อมก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็เคยพลาดอย่างนี้มาเยอะแล้ว เฮ้ย พี่จะบอกว่าเอางี้พี่ไม่เคย comment เรื่องการร้องโซ่เพราะว่า พี่ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันแบบว่านะทำร้ายจิตใจกันเยอะเราก็แต่พี่จะบอกวิธีแก้แล้วกันต่อไปนี้นะครับ โซ่มีปัญหาเรื่องการออกเสียงที่มันยาวๆหางเสียงของเพลงเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าฉันมีสิบหน้าอย่างทศกัณฐ์ เนี่ยพอกัน หางเสียงโซ่จะเพี้ยนทันทีกัน ไปนู่นแล้ว นะครับ วิธีแก้คือนี่คือเรื่องหนึ่งแล้วนะครับวิธีแก้คือโซ่ต้องเล่นกล้ามท้องเยอะๆแล้วก็วิ่งเยอะๆเพื่อที่จะให้ฐานของเราเนี่ยมันแข็งแรงควบคุมเสียงให้ไม่เพี้ยนไม่สั่นได้ แล้วอันนี้มันจะช่วยแก้ในเรื่องของเวลาเราขึ้นเสียงสูง เวลาเราขึ้นเสียงสูงโซ่จะเกร็ง นะครับเส้นเสียงมันจะทำให้เพี้ยนถ้าเกิดเราเล่นกล้ามท้องวิ่งเยอะๆเราจะมีความมั่นคงในการออกเสียงมันจะทำให้ไม่เพี้ยนนะครับไปฝึกตรงนี้มาแล้วก็อย่าไปสอดใครอีกนะครับ ขอให้โชคดีครับเจอกันที่อารีนา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโซ่ The Possible โซ่ V1 ครับ เป็นไปได้จริงๆนะฮะในวันนี้ เอาละครับ ผ่านไปแล้วนักล่าฝันถึง4ชีวิตด้วยกันนะครับยังเหลืออีก1ชีวิตนะฮะที่จะออกมาถ่ายทอดบทเพลงของอาต้อยเดี๋ยวสักครู่เราได้ชมกันครับ
วงศพัฒน์ตั้งนิยม โซ่ V1 หนุ่มน้อยหน้าทะเลนลูกชายกำนันทายาทธุรกิจไร่ส้ม ที่ต้องมาพิสูจน์ความสามารถเรื่องการร้องอีกครั้งหนึ่ง ในบทเพลงช้าๆ ที่เป็นตำนานแห่งวง The Impossible อย่างเพลงเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ของโซ่ V1 ครับ
ฉันบอก
โซ่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ครับ
เพลงเป็นไปไม่ได้นิดหนึ่ง
สิบ ลิ้น สิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ
ใช้ได้นะจริงๆ
ใช่โซ่ร้อง
แล้วเวลาดูขึ้นเวทีหนูตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นใช่ไหมเพราะเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยก็ดูเขาร้องเพลงดีเหมือนกัน ใช้ได้เลยล่ะ แต่ว่าพอขึ้นไปบนเวทีไม่รู้ว่าไปไหน
โซ่กับบททดสอบก่อนการชิงชัยในรอบสุดท้าย ที่เขาต้องพยายามดึงเอาความสามารถและความรู้ทั้งหมดมาผสมผสานเพื่อทำโชว์เพลงดังในตำนานเพลงนี้ออกมาอย่างสุดความสามารถ
เหมือนขึ้นมา เอาแบบนี้
สิบลิ้น สิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ
จริงๆโซ่ ถ้าวางถูกอ่ะจะเป็นคนเสียงเพราะนะ หลายวีคที่เราได้เพลงช้านะคะเพราะเกือบทุกเพลง
ETC ด้วย ETC
ใช่ใช่
20 ตา ของฉัน จะมองเธอไม่เลี้ยว
ให้กำลังใจหนุ่มน้อยหน้าทะเลนที่พยายามพัฒนาศักยภาพของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ในทุกๆด้าน ให้ได้ไปโชว์ศักยภาพบนเวที Impact Arena ในฐานะหนึ่งในผู้ชิงตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันคนที่ 9 ของประเทศไทยโหวตโซ่ V1
มาเกี่ยวไม่แลเลี้ยวมอง